คุณผู้หญิงทุกคนนะครับดูไว้นะครับ
ไม่อยากให้แฟนแต่งหน้า
เทคนิค เทคนิคการแต่งหน้าที่แท้จริงนะผู้ชายคนไหนมีแฟนนะเอาไปแต่งหน้าให้แฟนได้รับของว่าคุณโดนด่าทุกคนนะครับผม ทีนี้ไม่ใช่
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเข้าสู่ช่อง ArmStudio ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาช่องพี่อาร์มกันทุกคนวันนี้นะคะเป็นคอนเทนต์ที่เราจะให้พี่อาร์มแต่งหน้าให้หนึ่งวันนะก็จะออกมาเละหรือว่าจะออกมาพังหรือเปล่า ก็ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกระจกค่ะเอาอันนี้มาเอามาจากห้องเมย์เองนะ กระจกคือเวลาไปโรงเรียนก็ถ้าเกิดพี่อาร์มเขาบอกว่าเนี่ยเมย์ไม่ค่อยแต่งหน้าก็คือกระจกอะมาอยู่ห้องน้ำทุกคนคือแต่งหน้าไม่ได้เพราะกูไม่มีกระจก แล้วก็จะมีอันนี้เป็นที่แตะเป็นที่ปัดแก้มนะคะ น่าจะใช้ผิดหรือเปล่า ก็เราจะมีลิปสามสีทุกคน อันนี้เป็นลิปสีชมพูสีแดงแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลิปสีอ่อนนะคะ แล้วก็มีแป้งฝุ่นค่ะ แล้วก็จะมี พิมพ์แป้งตัวนี้นะคะเมย์จะไม่ใช้นะแต่ว่าจะใช้ตัวฟองน้ำของมันนะคะทุกคนแล้วก็ เราก็จะให้พี่อาร์มทำผมให้ก็จะมียางแล้วก็มีหวีนะคะแล้วก็มีแปรงทั้งหมดสองอันนะคะทุกคนก็เดี๋ยวให้พี่อาร์มเข้ามาเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็เรียกพี่อาร์มมาจะให้พี่อาร์มแต่งหน้าให้ละ เร็วเช็ดหน้า
ต้องทำอะไรกันครับ
เช็ดหน้าใช้นุ่นเช็ด ไม่ใช้กระดาษชู่กระเป๋าเช็ดละลูก
ใช้ ใช้นี่ใช่ไหม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใส่กระดาษชู่แต่น้อยๆนะ
ไม่ใช่ ใส่แค่ไหนอะใส่แค่ไหนอะคุณผู้ชม
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เห็นเห็นกล้องเห็นไหม
พอแล้ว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 ไม่มีแอลกอฮอล์
ใช่ไงอะ
ไม่ใช่มันเช็ดหน้าเธอ ใช่
ก็กูชนะกูใช่ไง
เดี๋ยว เช็ดเช็ดอีก หยิบกระจกให้หน่อย
อะไร บอกเลยครับผมว่านางไม่ได้ให้ผมแต่งงานนะเพราะว่านางแต่งเองคอยดูครับคุณผู้ชมแล้วเราคอยดูกัน หวีหวีผมแป๊บนึง หวีผมแป๊บคุณผู้ชม ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะ เร็ว
มาทำไงต่อ
มันไม่มีรองพื้นก็เลือกเอาระหว่างใช้ตัวอันใช้ไหนเรื่องแอร์
เธอต้องเลือกกูไม่รู้กูไม่เคยแต่งกูไม่ใช่ผู้หญิงอ่ะคุณผู้ชมเข้าใจผมไหม
ปกติเขาใช้ที่แต่งหน้าอะ
มาทำหน้าที่ใส่หน้าใช่ไหม
ใจเย็น แล้วก็เอาเนี้ยจุ่มลงไป จุ่มไปอย่าจุ่มอย่างนั้นดิแล้วก็เคาะออกนิดเคาะเคาะอย่างนี้
แล้วจะจุ่มทำไมทำไมไม่ทาแปรงบางเลยถ้าจะเคาะออก
ก็ แค่นั้น ก็ แค่นั้นเดี๋ยวมันแป้งมันฝุ่นเนี่ยกันไงแล้วก็ค่อยๆปัด
ปัดตรงไหนอะ
ตรงไหนก็ได้
นางบอกเองนางอยากให้ผมทำคอนเทนต์นี้ไงผมว่านางคิดคอนเทนต์มาแกล้งตัวเองกูพูดเลยนางคิดคอนเทนต์มาแกล้งตัวเอง
ขอนะขอนะฟังหนึ่งนะก่อนแต่งเพิ่มหนึ่งมึงขาตีบ้านเหรอ น่ากลัวม เอาเขาไอ้นิดนึงทำแล้วแป๊บเดี๋ยวมามันบอกไงนี่เหมือนลิง
ไม่บอกครับทุกคนไม่บอกไม่บอกไม่ต้องกลัว ผมผมแต่งหน้าเก่งแค่ไหนดู ทาเสร็จแล้วครับผมต่อไป
ขาแม่งก็ไม่เรียบร้อยเลย ตรงนี้คืออะไร
คนตัดนะครับซูมซูมมาครับซูมมา
ดูให้เรียบร้อยจะเป็นช่างแต่งไม่ต้องผมไม่ต้องผม
อ๋อผมยังดำอยู่เลยไงเดี๋ยวมันไม่เข้ากันทำไงต่อ
แล้วก็พอแล้วจะมีทำไม
หมดไม่ได้ใช้แล้วใช่ไหม
ใช้ใช้ใช้เดี๋ยวใช้อีกนิดนึง
ไม่ได้ใช้แล้วใช่ไหม
ใช้
ใช้ทำอะไรกัน
ก็เดี๋ยวใช้ตรงนี้ไงขัดแก้มไงมันใช้นิ้วใช้แป้งก็ได้แล้วก็ใช้เนี่ยเกลี่ย
เกลี่ยไง
เกลี่ยอย่างเงี้ย
ไม่เอามายุ่งกับหน้ากูต่อยนะยุ่งกับหน้าคุณผู้ชมนางยุ่งกับหน้าผมเด็ดไป คอมเมนต์ด่าจะนางเลยนะ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะแต่งหน้าพี่อาร์มมา
ไม่เอาอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่กูต่อยนะ ไม่เอาไม่แต่งไม่เอา
ขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยว
คือเรียนก็ไม่เอา ทำไมกูต้องอะไรนะไม่เอา
เดี๋ยวเราโหวตกันนะระหว่างพี่กับพี่อาร์มใครแต่งหน้าสวยกัน
โอ้พี่มัน พี่จะจบ การก่อสร้างมาเลยนะ
อ่ะหันหน้ามาดี สร้างอะไร
สร้างบ้านไง สร้างบ้านบ้านหน้าคน
สร้างสร้างบ้านบนพื้นหรือหรือบนนรก พูดดีๆ แล้วจะทาคอด้วยเดี๋ยวหน้าลอยเดี๋ยวเดินออกไปเขาถามว่ามันไปตกนรกมาเหรอ
เออกูไม่ไปไหนกูจบคลิปนี้กูล้างออกแล้วเนี่ย ตัดภาพไปดูนางกับผมนะบอกเลยโคตรแตกต่างกันเลยการทา
อ่ะ ต่อไปทาลิป
อันไหนอะ
เริ่มจากลิปมันก่อนอันต่อนี้เป็นลิปมัน อันนี้เป็นลิปมันที่ไม่มีสีอันนี้ลิปมันที่ออกสีชมพู
นี่เนี่ยครับ ลิปมันที่มีสีส่วนอัน
อันนี้ลิปมันมีสีชมพูออกสี
นี้มันที่มีสี ถ้าเอาทาแก้มนะครับว่าเป็นแมวอะไรเงี้ยนางบอกอยากเป็นแมวอยู่เลย
ดูยังไม่อยากเป็นมาแล้ว แล้วก็ใช้เนี้ย
ใช่
เป็นตัวแบบนี้ ตอนนี้มันเป็นที่ทาลิป
อืม
จริงยังมีอีกอันหนึ่งแต่
ไม่นึกว่านึกว่าแปรงทาสีบ้านนะเนี่ย
ใจเย็น
คือจบวิธีที่ถูกวิธี
อุ้ยวันนี้เดี๋ยวมัน
อะไร
มันเปลืองเอ้ยมันแพงนะมันกระปุกละร้อยกว่าบาทนะเพื่อน
เออกูซื้อใช้อะไร
คือละแพง
ได้ได้
ก็ทาลิปบีบปากไง
บอกแล้วนางนางอยากให้ผมแต่งหน้านางพูดตั้งแต่ก่อนคอนเทนต์เก่าๆนะว่าอยากให้ผมทำคลิปแต่งหน้าให้นางและคลิปนี้ผมก็ได้ทำตามคำขอของนางแล้วและนางจะมาบ่นผมไม่ได้นะคุณผู้ชม
ไม่ บอกเลยคือใครคลิปนี้จบคลิปต่อไปกูไม่ถ่ายแล้ว
คลิปต่อไปถ้านางอยากให้ผมแต่งใครอยากให้ผมแต่งหน้าให้นาง อี พี สองช่วงกดไลค์กดแชร์นะครับผมเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วทาลิปสี ทาลิปสี
สีไหน
สีไหนก็ได้ สีไหนก็ได้มีสองสีปกติกูกูไม่ทาสีแดง
โอ้โหอย่างทาสีแดงมันใช่อ่ะมันสีสีอะไรไงคุณผู้ชมขอเทสกับเสื้อหน่อย
อ่าโอเคไม่ใช่ใจใหญ่อันเสื้อเสื้อค่ะดูดีๆ
เสื้อกู
โอเค
เสื้อกู
สีมันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนเนี่ย ถ้าผู้หญิงจะรู้นะนะว่าว่ามันสีไง
เออเสียงอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ผิดนิ้วผิดนิ้วผิดนิ้ว
ถ้าเป็นผู้หญิงจะรู้นะว่านี่มันสีแดงจริงๆแดงเลยอ่ะคือมีแค่สอง
เลือดเลือด
เออนะทุกคนเดี๋ยวเราจะได้เห็นเห็นลิปวันนี้นะในคลิปแกล้งนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกัน
คลิปอะไรครับรอติดตามรับชมครับ
เราจะตามนะทุกคน บอกเลย
และบอกเลยผมจะไม่โดนแกล้งง่ายๆครับ
ว่านานเนี่ยต้องเจ็บแสบ
นางไม่มีทางแกล้งผมสำเร็จพูดเลย
อ่ะ จะใช้อันไหนถ้าจะใช้อันนี้ ให้ทำอย่างนี้ก่อนก่อนทาคือเอาอันนี้ปาดออกก่อน เพราะสีมันอะจะได้ออกไปนิดนึงมันจะได้ไม่ต้องแยงเหมือนไปดูดเลือดใครมา
เออกูงอนกูไม่ถ่ายแล้ว แล้วหันหน้าไปไปให้กล้องดูหันหน้าให้กล้องดู
กูกลัวโดนแกล้งเลยอะ
คุณผู้ชมให้นางหันหน้าให้กล้องดูนะ มาคุณผู้ชมดูไว้นะ คุณผู้หญิงทุกคนนะครับดูไว้นะครับ
ไม่อยากไปแต่งหน้า
เทคนิค เทคนิคการแต่งหน้าที่แท้จริงนะผู้ชายคนไหนมีแฟนนะเอาไปแต่งหน้าให้แฟนได้รับของว่าคุณโดนด่าทุกคนนะครับผม ทีนี้ ไม่ใช่ ไม่งั้นงอนนะเออไม่งั้นกูไม่ได้ถ่ายคลิปคอนเทนต์อะไรที่เธอคิดนะกูจะไม่ถ่ายนะ เฮ้ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
มันล้างออกยากนะ
เฮ้ยอยู่นิ่งๆเฮ้ยหันหน้าให้กล้องดูกล้องไม่เห็น
เป็นโรค
กูถ่ายเป็นรูปปากอยู่แล้วเว้ย
จับเราใครใส่ใครใส่นะนี่อย่างนี้
นี่นะครับมีแฟนคนไหนเอาเอาไปถ่ายให้แฟนนะครับผมรับรองโดนทุกคน
เออกูเก็บว่าจบแล้วกูไม่ให้ฟัง แล้วก็ อันเนี้ย อันนี้
อันนี้อะไร
อันนี้ปัดแก้ม ปัดปัดแก้มตรงนี้
ก่อนยังไง
ปัดแก้มมันเอา
นี่นะครับวิธีใช้ก็อย่างนี้นะครับ
อย่างนี้ แต่สีเนี้ยมันดีเพราะว่ามันมันไม่ออก
วิธีใช้ที่ถูกวิธีนะครับ โอ้ย
โอ้โหผงออกเป็นเต็มเลย
ยังไม่แดงเลย นางบอกว่าปัดแก้มใช่ไหมกูปัดไปยังหน้าผากไอสัตว์บอกเลยกลัวของจริง
อันเนี้ย น่ามีแค่นี้ใช่ไหมเพราะว่ามันเสร็จแล้วมันมันไม่มีแล้วมาเราอะต่อไปมานี่
คุณผู้ชมครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับ
<laughs> อย่ามาพูดมา มานี่ เดี๋ยวหนวดเธอได้สายแล้ววันเนี้ย
แต่งดีๆนะไม่ดีกูงอนนะคุณผู้ชมถ้า คลิปนี้ มียอดวิวเยอะบอกเลยมี อี พี สอง เฮ้ยตอนนี้กูพูดก่อนไอ้สัตว์บอกเลยถ้านางแต่งหน้าผมไม่ดีมีคลิปแกล้งนาง อี พี สามแน่ที่เราเคยลงไปไว้นะ ไม่เอากูต่อยอ่ะมึงต่อยกูไม่ไม่เอา อย่า
อย่าบีบคอ ไม่มัน
เอาที่ไหนอ่ะ
ไม่ ลิปมันกินได้มันกินได้เนี่ยมันจะออกมัน
ไม่เอา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่เอา คลิปนี้ไม่ลงนะไอ้สัตว์ คลิปนี้ไม่ลงแล้วเลยไม่ลงนะไอ้เหี้ยดูหน้า ไอ้แต่งกู
เอ้ยมันต้องออกมาสวยเธออยู่นิ่งๆนี่มันออกมาไม่สวย
สวยเหี้ยเลยไอ้สัตว์
เอ้ยเขาแต่งหน้าสวย โอเค
อืมก็ต้องดูนี่มันแต่งกูหน้ากูเป็นยังไงครับคุณผู้ชม
จบ
อ๋อ
ไม่มีสีสันอะไรเลย
ยังยังดียังดีโอเคครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราไป ต่อเติมหน้านางมาเพราะเมื่อกี้ที่เราไม่ได้ถ่ายเนื่องจากกล้องมันตัดเองนะครับผมดูหน้านางนะครับผม
เละกว่าเดิม
ผม ผมต่อเติมนี่บอกเลยผมเนี่ยเรียนเอกศิลปะชั้นสูงมาเลยนะ
ได้เกรดศูนย์ดูผ่านเอามา
อ่าคลิปนี้จบเลยนะคุณผู้ชมเราจบคลิปกันเราจบคลิปกัน
ใจเย็น อืม
รอเลยอ่ะ
อืมสวย เธอต้องเป็นรูปปากที่ต้องแบบที่สุดในโลก
ลูกสาวแม่มึงเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาเรียกเพื่อนห้องข้างมาดูนะทุกคน
เรียกให้อะไรเธอไม่กล้าไปหรอกดูหน้าดูปากเธอก่อน
เดี๋ยวคุณเช็ดก่อนออกไปก็ได้ แล้วต่อไปเขาต้องเธอเธอใช้หน้านี้ถ่ายคลิปต่อไปนะ
ไม่เอา
ถ้าใช้นิ้วเกี่ยวเนี่ยเกี่ยวง่ายไปหยิบเอาปากนิ่งๆเดี๋ยวมันเลอะ
อืม
กวนตีนละเดี๋ยวกูเอาทาเป็นรูปแมวเลย
มาเถอะครับไม่กลัวหรอก
หันหน้ามาดิ โอเค
หล่อเท่อยู่นะครับ กระจกมาดิกูบอกหล่อเท่หน้ากูเป็นไงวะ อ่ะยังดียังยังหล่อเท่ได้อยู่
ต่อไปนะทุกคนเราจะเก็บกระจกไม่ไม่นานเลย อ่ะหันหน้ามาแล้วหลับตา
เอ้ยหันให้กล้องเห็นด้วย
หลับหลับตา อย่าเอาหน้าหนีดีเดี๋ยวลิฟต์เลอะเสื้อ
ไอ้สัส
เสร็จแล้ว
คุณผู้ชมเป็นเปรียบเปรียบเทียบครับระหว่างนะคอนเทนต์นี้ไม่ใช่คอนเทนต์แต่งหน้าครับเป็นคอนเทนต์แกล้งกันนะครับจงจำไว้มันคือคอนเทนต์แกล้งนะครับผม
อ่ะพร้อมจะดูตัวเองยัง
อืม
แป๊บหนึ่งขอเติมลิปอีกนิดหนึ่งนะทุกคนลิปมันแบบสีมันอ่อนไปทุกคนมันไม่มันมันไม่หล่อเท่ทุกคน ประมาณนี้
เฮ้ย
เออเข้ามาเลยดีเดี๋ยวเหลือฟันนะ โอเคทุกคน
อ๋อดูเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหลับหลับตาก่อน แทมตาแล้วแถมแถม
แต่ทำไมมองโอ้โห คุณผู้ชมครับเดี๋ยวดูดูหน้าผมนะบอกเลยคลิปนี้มีเอาคืนครับ ดูหน้านางนะครับผม ดูหน้านางนะครับ ไปครับคลิปนี้บอกเลยถ้าชอบใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมไว้มาดูนะคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้
อย่าลืมโหวตนะ
จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเออแล้วก่อนจะไปอย่าลืมโหวตนะครับชอบผมบวกหนึ่งชอบพี่เมย์บวกสอง
ตั้งขอตั้งชื่อนี้ว่า น้องแมวฟุตปิด
โอ้โหตั้งชื่อ
ทำทำทำมันปิดปิด ทำจมูกฟุตปิดปิดก่อนฟุตปิดฟุตปิด
โอเคที่ไหนจัดไปครับผมผู้ชมเจอกันคลิปหน้าครับไปครับ
อ่า